หลวงพ่อพูดบ่อยๆเนี่ย มันมีสอง สเต็ปนะ ต้องทำจิตให้ถูกต้องก่อน ถ้าจิตไม่ถูกต้องนะ มันเจริญปัญญาไม่ได้หรอก จิตถูกต้องคือ มีความตั้งมั่น มีสมาธิ จะเป็นขณะหรือชำนาญมากกว่าขณะก็ได้ แต่ต้องเป็นสมาธิที่ถูก พอสมาธิถูก รูป นาม กายใจมันจะแยก จะแสดงความเป็นจริง ก็คือความเป็น ‘ไตรลักษณ์’ ในรูป นาม กาย ใจ เพราะว่า ตอนนั้นความคิด ต่างๆ มันจะไม่เข้ามา ความมีเราอะไรก็ไม่มีในขณะนั้น ในชั่วขณะที่สติสมาธิตรงนั้นมันบริบูรณ์ บริบูรณ์ที่เราทำเหตุตรงนั้นน่ะ มันตั้งมั่น อันนั้นมันถึงเจริญปัญญาได้ แต่ถ้าเกิด ตัวคุณภาพจิตมันยังไม่ดีเนี่ย มันเจริญปัญญาไม่ได้หรอก ต้องทำคุณภาพจิตมันได้ก่อน แล้วเวลานั่งทำดูลมอย่าเอาไปเข้าไปตรงเคลิ้มๆนั่นนะไม่ดี ถ้าเคลิ้มมันเป็นโมหะ เครื่องซึมมันเป็นความเสื่องซึมก็นั่นแหละ อยู่ในนิวรณ์ 5 ตัวหนึ่งแหละ มีนิวรณ์ 5 มันก็ไม่มีสมาธิแล้ว มันเป็นสิ่งที่อยู่ตรงข้ามกัน นะ